โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานบุญพิธีได้แก่ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว จากนั้นคณะเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนธูปหน้าตู้พระธรรม และจุดประทีปหน้ารูปคุณยายอาจารย์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และอาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศล ต่อด้วยพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพยาวเนตรไทย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งมีประธานบุญพิธีสามคณะ โดยมีกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ และกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์ นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ เนื่องในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกัน เนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์ ซึ่งตลอดช่วงเวลาของชีวิตคุณยายอาจารย์ ท่านได้ฝึกฝนตนเอง และมอบคำสอนล้ำค่าไว้ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ปิดนรก เปิดสวรรค์ ชี้หนทางพระนิพพาน นำพาความสุขที่แท้จริง ให้กับเหล่าศิษยานุศิษย์ ตลอดจนชาวโลกอีกมากมาย ทั้งภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไปค่ะ